อุ้
โอ้ย
ย โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
งั้นไงบอกแล้วว่า YG นางสร้างเมือง
โอ้
โอ้ย
ย
เออ
Hey girl, Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
เย้ สวัสดีจ้า อุ้ยอะไรอะไรอะไรมัน
สวัส ดี
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้กลับมาอยู่กับติ่งหลังรถ
Special
ไม่ไม่ special เราจะมา react กันสักที นี่เพิ่งเลิกงานด้วย ใส่ชุดแบบ เออเพิ่งทำงานสิ
แล้ววันนี้งงมากเป็นปกติวันจันทร์จะไม่ค่อยยุ่งแต่วันเนี้ย
เออ ยุ่ง เหมือนทุกคนพร้อมใจกันสั่งงานวันจันทร์ นี่เวลาเกือบแบบมันดึกมากแล้วที่เรามานั่ง react กันเนาะ แล้วก็
ก็คือวันนี้ไม่ทันสักอย่างทั้งทั้งไลฟ์ใน Facebook
ใช่
ทั้งใน V Live ก็ไม่ทัน
อืม
ขนาดตอนเที่ยงวันนี้นะ ว่าจะได้นั่งฟังตัว sample ก็ไม่ได้ฟังเพราะว่าตอนเที่ยงนะจ๊ะ
อืม
กินข้าวไปด้วยประชุมไปด้วยค่ะ งงมาก คือแบบ
วันอะไรก่อนถามก่อนวันจันทร์คือวันอะไร ทุกคนแบบเข้มทุกคนแบบอะไรกันหรอ
เหมือนคืองงมากประชุมอะไรมากินข้าวไปด้วยประชุมคือแบบ ไม่มีเวลาได้
แต่นี่วันนี้ก็ประชุมทั้งวันจริงๆนะอันเนี้ย นั่งประชุมแบบไม่รู้ไม่รู้จะประชุมยังไงก็เลยอ่ะเลิกงานกลับมาเจอกัน
อ่ะ ยามยามดี อืม
อ่ะได้ไม่เป็นไรเราก็จะพยายามแต่ขอให้ได้ react เถอะวันนี้ จะดึกแค่ไหนเราก็ต้อง react เห็นแล้วแหละว่าเราวันนี้เราจะมา react TREASURE
เออจ้ะ
ซึ่งเป็นอัลบั้มเต็มครั้งแรกของน้องๆ
ก็คือเมื่อวานนี้ก็คือสาบกันเท้าความ งงมาก
โปสเตอร์ดีเดย์
โปสเตอร์ดีเดย์ที่แบบ
เป็นเจ้าแม่กวนอิม
ไม่เคยทำมาก่อน
<laughs> เราไม่เคยเห็นที่ไหน และไม่คิดว่าจะเห็นด้วยในชาตินี้
คือปกติแค่ปกติเอ่ออะไรนะ เป็น chapter หนึ่งสองสามเงี้ยก็เป็นรูปน้องธรรมดามีแบบอะไรอย่างงี้
เออ
ก็เห็นปกติคนก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ รูปที่แบบเห็นเป็นแบบขอบหน้าแต่ละคนไป ยิ่งอันนี้เป็นแบบมีแบบ เอ่อเป็นเหมือนยานอวกาศใช่ปะเป็นแบบฝาครอบ
ใช่
แล้วก็มีแบบท้องฟ้าเป็นแบบ space เป็นแบบ texture effect อย่างงี้เหรอ แล้วก็มีกระถางกระถางต้นไม้
ชุดข้างในเป็นชุดสูท
ชุดสูทแบบ
ความเข้ากันคือแบบ เอ๊ะ
ไม่แล้วก็มี chandelier ด้วยนะ
<laughs>
ทั้งจะ modern ทั้งจะหรูหรา
ฉันเป็นธีมอนาคต
ทั้งแบบเออ อะไรอย่างงี้ มีแบบเออแฟนตาซีก็มารู้อยู่
อืมทั้งจะหวาน
เออ ทั้งจะหวานแล้วก็แบบเป็น flower boy
ไปคุยกันก่อน ไปคุยกันก่อน YG
ทีมโปสเตอร์นี่คือพัก
ทีม <laughs> ทีมโปสเตอร์มึง
พักก่อน
มึงไปดูในส่วนของทีม ทีมที่ทำไอ้คลิปเออทำคลิปทีมวิดีโอโปรโมทหน่อย
วิดีโอ ดีปะ ก็เหมือนเหมือนเหมือนบีบคนละงานอะ
<laughs> เหมือนเหมือนทีมทีมทีมโปสเตอร์คือตอนที่นั่งฟังบีบนั่งเล่นโทรศัพท์ไปด้วย ไม่ได้ฟังก็แบบอะอะไรนะดอกไม้เหรอ อ๋อแต่แบบดูเป็นอวกาศอย่างนี้เหรออ๋อโอเคโอเครับ
เหมือนรวมเหมือนยำทุกอย่างมาคือมันไม่ได้ป่ะ
คือเมื่อวานนะถ้าเราจัดรายการหลายคนอาจจะยังไม่รู้ในคลิปนี้ว่าเราเนี่ยจัดรายการเป็นอุ้ยจัดรายการเราทำเป็นแบบรายการพิเศษขึ้นมาเนาะ
เป็น วิทยุแบบเมาท์มอยแบบ
เออเป็นติ่งหลังรถเรดิโอเป็นแบบวิทยุพูดคุยกัน
พวกช่วงแบบช่วงว่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ว่างๆก็คือ
ไม่
<laughs> สองทุ่มถึงเที่ยงคืนบางทีก็ลากยาวถึงตีหนึ่งนี่คือว่างๆ
งงมาก
ใช่ถ้าวันถ้าเมื่อวานเรานั่งจัดรายการนะ
ก็คือจะมีคนมาด่ากับเราอีกประมาณร่วมร้อยชีวิต ขนาดสลิม YG แบบคนที่รัก YG มากๆอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือยังรับไม่ได้
ยังทำไม่ได้ไม่สามารถแบบ stand ได้เลยว่า ไม่สามารถแชร์ได้อ่ะเมื่อวานจริงๆอันนี้ต้องขออภัยไม่สามารถกล้าแชร์ลงใน Facebook ว่าแบบเย้พรุ่งนี้เดดีเดน้องอ่ะ ต้องใช้รูปน้องอื่นแบบมาโพสเองอ่ะทำเองยังสวยกว่าเลย เออนี่โกรธมากนี่มันผ่านมาตั้งนานแล้วเรายังไม่ได้เข้าน้องเลย
จะเออวันนี้
สาบอยู่ขออนุญาตสาบเลยเถอะ
เออนะจ๊ะวันนี้
อืมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยก็ได้เห็นคลิปเนาะเอาวันนี้แหละวันนี้ที่เขาปล่อยคลิปเป็น
อืม
sample teaser ออกมาหลังจากที่พี่
sample
พี่เติ้ลโหวตแบบเออไม่ใช่แบบ โวแวโวแว
บ่น บ่นมานาน
ใช่อยากให้แบบออกมา
ก็คือ ช่วงสองสองวันดีกว่าปล่อยคือนางปล่อยทีมากแล้ววันเนี้ยนางปล่อย แปดโมงเป็นอันนั้นสิเป็น spoil สองแล้วก็สิบโมงเป็นตัว
อืม
sample ออกมานะจ๊ะสี่ อัน
ซึ่งเราก็แบบ retweet ไปงั้นแหละ retweet แต่ก็ไม่กล้าดู
ไม่มีโอกาสก็คือเข้าเข้าห้องน้ำพอดีแล้วก็มาเปิดดูอ้าวสิบโมงพอดีมานางมาว่ะตัว sample
เออก็เลยบอกว่าเอออย่าเพิ่งดูนะถ้างั้นน่ะนั่งดูพร้อมกันก่อนละกัน
ไม่มีเวลาดูไม่ใช่ว่าอย่าเพิ่งดู
เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะนั่งดูตัว sample ก่อนใครที่รอดูว่าเราจะดู เอ็ม วี กันยังไงเนี่ยรอติดตามอีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราขอดู sample ก่อนเออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เราขอแบบ react ตั้งแต่เริ่มต้นเลยละกัน
เสียงเปียโนปะ
ใช่
มันเป็นลูกโป่งมีเขาเรียกอะไรเป็นเล่นเกม สีช็อกมีเยลลี่เป็นแบบ
อุ้ย เป็นเบกาบอทของแฮร์รี่พอตเตอร์ไงที่สุ่มกิน
อ๋อ อ๋อ เหมือนห้องของวินเนอร์มาเพลงอันนั้นอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อือเพลงน่ารักอ่ะ
เป็นหนุ่มใสๆหวานๆ
โอ้ยน่ารักเออเป็น Flower Boy จริง อุ้ยหมูหวาน เอ้า เอ้ยจองอู โอ้บีบินมี อ๋อหนุ่มเพชรซ่าน่ารักอ่ะ
อุ้ยเพลงเป็นผิวปาก
เออ
ชอบชอบมากเพลงนี้มันมีผิวปาก
ใครผิวป่า ตายอ่ะ
เพลงช้า
โอ้ slow motion จริง
เออ
ดีอ่ะ
แล้วคือ อาซาฮ
อาซาฮิ หมูหวานป่ะโอ
อื้ ม
โอ เอส ที ได้ เออ โอ เอส ที ซีรีส์ได้
Slow motion คือเพลงช้าตอนแรกคิดว่าจะเป็นเพลงเร็ว
อ๋อดูดูโปสเตอร์อ๋อดูโปสเตอร์ฮาจองอูอารุโตะแน่เลยเขิน
slow อันนี้คือไม่ต้อง sample ให้ก็ได้
เออน่ารักอ่ะ
เอาเต้นไม่เป็นหรอกนะจริง Be your boy
มาหน่วยยาเออเจ้า ตอนแรกนึกว่านาง นางจะทำแค่ สามเพลงกับเกรนเคซี่นางทำหมดอัลบั้มจริง
อืม เออทำทำไมก่อน
ๆไม่ไงก็นางก็ขายขายเอาของเก่ามาขายไงเผื่อคนจะไม่รู้
ใช่ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยไม่รู้จักว่าเอ๊ะ
เออ
TREASURE เป็นใครนะนี่เราได้ฟังอัลบั้มซื้ออัลบั้มเดียวได้ทั้งหมดเท่าที่เราเก็บมาตั้งแต่ chap หนึ่งจน chap สาม
อ่าใครแบบที่แบบ
ใส่เงินน้อยอ่ะเก็บอัลบั้มนี้ก็พอ
อ่า เออ โอ้น่ารักอ่ะ มาซาอะไรเงี้ยเออ
ในอัลบั้มที่มันเป็นซีดีเนี่ยเขาจะใช้เป็น เอ็ม วี หรือเป็นอะไรหรือไม่มีเลย
หมายถึงอะไร
ปกติเราไม่เคยเปิดไงถ้ามันเป็นซีดีที่แถมมา
ไม่ก็เป็นซีดีเฉยๆเป็นก็เป็นแค่
ที่ไม่มีคลิปที่ไม่มีอะไรเหรอ
ใช่ ก็ซีดีไม่ได้แบบ อันนี้ที่จริงชอบเพลงนี้นะ Being Like This โอ้ Mood and Tone คือดีมาก
อืม
ภาพสวยน้องสมบัติก็ดี ยา
อย่า
เสื้อสีเขียวสะท้อนแสงเงี้ยใครใส่จะรอด
ถ้าไม่ใช่ แต่เหมือนเป็นเสื้อมาริโอเลยเสื้อแบบนี้
เออเขียวแบบ อืมโอ้ เทชิยูเทชิยู โอ้พอส้มต้องอาซาเฮียเนาะ
อืม แล้วเพลงนี้ตอนนี้เราจัดรายการมีคนขอมา เยอะมาก เศร้าโศกกันหรอหรือยังไงถามก่อน
<laughs> ไม่ก็ใช้เป็นแบบตอนปิดรายการไงไง
อืม
เออ โอ
โอ้้ย
ดู
อาซาฮิคือเหนือเมนอาซาฮิคือเหนือเมน
จีฮุนตาสวยมากอะ ตาสวยทุกคนอ่ะ
อืม
โอ้
ตากวาง
เออตาแบบตาแบบตาชั้นเดียวอ่ะ
อุ้ยพี่เสือ พี่เสือดีมากเซตนี้คือดี
เออ ดีทุกเซตอ่ะ เพลงประจำชาติ
มาสักทีมาสักที
มีแต่บัม โอ้น่ารักอ่ะ โซ ศิลา โอ้น่ารัก น่ารักอ่ะ อ่ะ ทำอะไรปะ
พูดอะไรไม่ออกหรอนอกจากคำว่าน่ารักน่ารักอ่ะ
เออพูดอะไรอ่ะ
ห้าม
มีทั้ง
โอ้เวอร์ชันมาม่า
อ๋อ เฉพาะในซีดีนะจ๊ะ โอ้มีแบบ dark version ด้วยแบบแบบไฟแบบอ๋อดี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  โอ้ไฟอ่ะ
เวอร์ชันนี้ดี
ดีอ่ะ
ในคอนเสิร์ตคือดี เทเจอร์
ดีมาก
ดี
ควรค่าแก่การ
เพลงต่อไปพอดีเลยเอามาขึ้นมา stand ให้กับเราแล้ว ควรค่าแก่การเก็บอัลบั้มนี้แหละเอาจริง
จริง
เก็บเถอะถ้าเป็นอัลบั้มเต็มเก็บเถอะเขาตั้งใจทำจริงๆอะเนาะ
อืมเราทีนี้เราก็จะได้ฟังแบบอ่าในแพลตฟอร์มดิจิตอลแบบไม่ต้องแบบ
ไม่ต้อง
มาหาฟังมิโชกาใน
ไปหา
YouTube แล้ว
<laughs> จริงใน Spotify หามิชอกายากมากไปเจอแต่แบบที่เขาแบบทำไว้ทำเองอะไรเนี่ย
ก็นางไม่มีไง ทำเป็นแบบพอดแคสต์ไว้
เออไม่ได้ทำเป็นแบบ stream อ่ะเราไม่ได้สตรีมมิ่งเกมเออ
ฟังอย่างนี้ เออ เกมช่วยน้อง
เออไม่ได้แบบนี้โอเคเป็นเวลาพอเหมาะพอควรแล้วที่เราจะได้มานั่งดู
นะจ๊ะ
react เพลงสักทีซึ่งเพลงนี้ตอนแรกคิดว่าจะเป็น mood แบบเต้นหน่อยแต่รอดูแล้วกันว่า
ชุดม่วงเห็นในอันเนี้ย ในโปสเตอร์เห็นข่าวบอกว่าจะอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยก็ไม่รู้ว่าจะใส่มาในช่วงไหน
แล้วคือชุดแล้วคือชุดหน้าปกก่อน
แล้ว แล้วชุดหน้าปกก็คือเป็นชุดไหมพรมเป็นแบบคาร์ดิแกนเป็นแบบ
<laughs> ชุดหน้าปกเหมือนเล่นอยู่บ้านบอล
เออเป็นแบบ
แล้วชุดสูทสีม่วงคือมึงจะมาตอนไหนก่อนเอาจริง
เออรอดูว่านางจะใส่มาตอนไหน
ๆใช่แล้วมีคน spoil เยอะมากเนี่ยเพื่อนผู้หวังดีแชทมาใน เยอะมากจนแบบ
อันนี้ไม่อ่าน
เออพอก่อน ขอขอนั่งดูจริงๆแล้วกัน
อืมอย่าดำขึ้นกับเพื่อนแล้ว
ใช่ ชอบชอบสติกเกอร์เนี้ยมันเป็นแบบ
แล้วแต่มุมมองอ่ะ
จะยิ้ม ใช่ ซี จี คือดีทีม ซี จี โอ้ยหวาน
โอ้หมูหวาน อืมจองอูโอ้ยมีแดนเซอร์ด้วย
มีแดนเซอร์แล้ว อุ้ยหนุ่มดอกไม
อื้ ม โอ้ย
อุ้
โอ้ย
ย
เอ็ม วี ดีอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะอาซีฮี
ไซฮีเหรอโอ้ย
ออกออกมาเมืองเออ
กราฟิกคือดีมากเลยอะกราฟิกดีมากทีมนี้
ฮารุ มาแล้วชุดม่วง
ชอบ
อืม โอจีฮุนร้องร้องฮุกป่ะ
เออ
อ๋อกับโดยองป่ะ
จากจุนคยู
โอ้แต่ก็อยู่ ช็อตเนี้ยดีมาก
โอ้ โอ้ทำมือไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
เพลงดีมากเลยอ่ะ เพลงแบบ
จริง
easy listening มากๆเลย โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
งั้นไงบอกแล้วว่า YG นางสร้างเมือง
เออ
ให้เด็กน้อย
เอ้
โอ้ย
ย
เออ
พี่เสือตอบไหมอ๋อ นั่นไง
อืมโอ้พี่เสือกับแดนเซอร์กับรถดีมากอ่ะ
เออ
อื
อุ้ย
มจจงอูชอบลองแบบท่อนกับ
อืมท่อนก่อนฮุก
กับเป็นฮุกอ่ะเออ อืมเยดำ
เพลงดีมากเลยอ่ะ
เออเป็นแบบฟังสบายมาก
หนักมาทุกเพลงแล้วเนาะหนักมาทั้งสามแชปแล้วอะ
อ๋อ
หนังสืออ่านว่าอะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
อ๋อ
โฮปปะ
อ๋อ อ๋อหมูหวานอ่ะ
อืม
เหมือนร้องให้กำลังให้กำลังใจตัวเองมากเลยนะแบบ
อืม
ช่วงเรียนช่วงหนักอะไรอย่างเงี้ย
<coughs>
เออ แล้วไปเอาเด็กนักเรียนมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้เป็นปิกาซัสเหรอ นี่ไงมีโปสเตอร์อ่ะ
<laughs> กูเกลียดอ่ะ เออจะเกลียดก็เกลียดไม่ลง
มันไม่ใช่สิ นางเซตขึ้นมา เออยอมนางจริงนะ
อุ้ยชอบท่อนแบบนี้
เออ YG อะนะชอบแบบมีแบบไว้แบบ
อืม
นี่อะ
รักใสๆหัวใจสี่ดวง
ตัดเร็วมากยังไม่ดู
<laughs>
แต่ตัดเร็วจริงนะ
เออ แต่คือดี ดีไปหมดเลย เพลงคือดีมาก เออ
แบบแบบ easy ฟังเราแบบสบายสบายอะไรเงี้ยอย่างไปดู
ใช่เพลงช้าจังหวะสบายอย่างเนี้ย สะดุดหูเก่า คนเก่าชอบ
ก็รอดูอ๋อบางทีก็แบบชอบหนักๆก็มีแล้วแต่
อืม
แต่แล้วแต่ช่วง
ใช่ ซึ่งถ้าดูตามเพลงเนี่ย เพลง เพลงดี เพลงโอเค เพลงชอบ ชอบ
อืม
ชอบเพลงแบบนี้ เปิดได้สบายสบายทั้งวันอะ ซี จี ก็ดี
เออ ซี จี ดูดู
ซี จีทำดีมากหลังจากที่เราด่าไปหลายรอบว่าแบบ เออ ไม่รู้จัก ซี จี หรอ รอบนี้คือ ซี จี ดี และ
ก็ทำมาเลย
และงานอาร์ตก็ดี
ทำมาดีเรื่องของตั้งแต่ของอ่านโทมังกาของ
มินเนอร์
เออของมิโนะอะที่แบบเออมัน
อืม
อันเนี้ยก็เออเห็นพัฒนาพัฒนาการ ซี จี คือดี ขึ้นเรื่อย
สมกับที่เราไปนั่งคุม
ๆ <laughs> คุ้มอย่างสาว
ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามน้องกันอยู่เพลงนี้อัลบั้มนี้ถือว่าดีมาก
อ่านะจ๊ะแล้วก็กลับไปไปปั่นวิว
เออใช่ทุกคนปั่นวิวกันต่อ
กันต่อ เออ แล้วก็ไปโหวต เอส เอฟ เอ ด้วยนะจ๊ะ
อือฮึ
เพราะว่ายอด อ่า บั้มเหมือนเราจะแพ้วงหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราได้โหวต
เอออาจจะมีสุดสิทธิ์ลุ้น
เออก็ อาจจะเออ มีสิทธิ์ลุ้น เพราะว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นคะแนนของกรรมการนั่นเองนะจ๊ะ
ใช
ก็ไป่เก็บตั๋วนี่ก็พยายามไปเข้าไปดูเก็บตั๋วดูโฆษณา ประมาณไม่กี่วิหรอก สามสิบวิก็ได้เป็นดูห้าโฆษณาก็จะได้หนึ่งตัวก็พยายามเก็บนะจ๊ะ
พี อาร์ วาย จี ควรมาหานางเอาจริง
อ่ะเก็บตั๋วโหวตให้น้องๆนะจ๊ะ เออ โหวตคนละนิดคนละหน่อยก็ เออก็ยังดี
ก็ยังดี อย่าคิดว่าหนึ่งเสียงของคุณไม่มีคุณค่า
จ้ะ <laughs> เดี๋ยวนะ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราติ่งหลังรถกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะขอฟังเพลงต่อยาวๆกันก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่หรือว่าอยากพูดคุยทักทายก็ติดตามกับพวกเราได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Twitter นะครับสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย